พิธีเปิดกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวด เคารพประธานในพิธี นักกีฬาตรง นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน ธงชาติ และเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความ เอกราชและความเสีย ลำดับนี้ขออนุญาตเชิญท่านอภิชาติหวังสวัสดิ์ปรีชา นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอบ้านกรวดประธานจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน อำเภอบ้านกรวดประจำปี 2566 กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านณัฐนนท์วิทยาประโคนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต2ประธานในพิธี ผมนายอภิชาติหวังสวัสดิ์ปรีชา นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอบ้านกรวด ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวดประจำปีการศึกษา 2566 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี จัดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวดในวันนี้ ในนามสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอบ้านกรวดร่วมกับคณะกรรมการกลุ่มโรงเรียนบ้านกรวด ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน ระหว่างกลุ่มโรงเรียนบ้านกรวด1บ้านกรวด2บ้านกรวด3และบ้านกรวด4ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นในระหว่างวันที่ 7-8 ธันวาคม 2566 รวม 2 วัน การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน อำเภอบ้านกรวดปีการศึกษา 2566 ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถด้านทักษะทางการกีฬา และเป็นการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดทั้งเป็นการฝึกฝนความมีระเบียบวินัย มีภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี มีความสามัคคี โดยโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย กลุ่มโรงเรียนในอำเภอบ้านกรวดทั้ง 4 กลุ่ม และมีการแข่งขันใน 4 ชนิดกีฬา คือฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ และเปตองทั้งในระดับประถมศึกษาอายุไม่เกิน 12 ปี และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นอายุไม่เกิน 15 ปี ในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน ในครั้งนี้ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกลุ่มโรงเรียนทั้ง 4 กลุ่ม ตลอดทั้งผู้มีอุปการะคุณนะครับ
ยังมีนักเรียนครูเลย
สนามนายกเทศมนตรีตำบลตลาดนิคมปราสาทได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนสนามกีฬาในครั้งนี้
<laughs> ยังมีนักเรียนครูเลย โอ้อยู่นี่อยู่หลังเขา มาสาย
ตลอดทั้ง ภาคเอกชนนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณทุกฝ่าย ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้
โอ้นักกีฬามาหลังเนี่ยอยู่
บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬา
มาสายอยู่หลัง
และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้โอวาทข้อคิดและทำพิธีเปิดการจัดการแข่งขันกีฬา นักเรียนอำเภอบ้านกรวดประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ